ลุกดิ เออ นั่นแหละ อย่าให้มันใช้สัตว์ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมึงโหดกว่าลิงว้าวโดน ถ้าไม่ตายสายฟ้าของมันช็อตตาย คลิปนี้เต็มไปด้วยคำหยาบข่วย สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กับผม FODO RIE Morningstar แล้ว วันนี้อยู่เกม Shadow Fight 2 อีกแล้วนั่นเองนะครับผมนะ วันนี้เรา ดังที่ชื่อคลิปบอกนะครับ วันนี้เราจะมาเอาชนะบอส Hermit กันนั่นเองนะครับผมนะและแน่นอนว่ามันอยู่ในรายการตบบอสเดอะซีรีส์นั่นเองนะครับผมนะผมก็พยายามอัพอาวุธอะไรตามที่ท่านเห็นแล้วนะ ก็มันไม่ตันหรอก อ่ะ ตามที่เราทราบคลิปก่อนเราตบไอลิงส์ไปแล้วเราก็ไปปรับเป็นโหมดกลางคืนเพื่อมายึดอาวุธไอลิงส์นะครับผมนะแล้วเราก็ทำสำเร็จแล้วเราได้กรงเล็บของไอลิงส์มา แล้ววันนี้เราจะมาตบไอ Hermit กันนะ เพื่อที่จะไปปลดด่านไอ Butcher ไออ้วนขายไส้กรอกนั่นเองนะผมนะ ไออ้วนขายเนื้อนะผมนะ มาดีกว่าขายกัญชา Hermit แล้วเราจะพูดพร่ำเสียเวลาทำไม กดไปเลยไฟ Could you be the one มึงคือหนึ่งคนอะไรของกู ไปเอ้าไอ้เหี้ยแม่ง มาดิ ไอ้หนวด Hermit ไอ้ฤาษี Hermit แปลว่าฤาษีนะครับผมนะฤาษีที่ไหนมันไปหยิบดาบฟันคน ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย มานะผมนะ Hermit บอสนะครับผมนะ ในด่านที่2ประเทศที่2นะ มา เราใช้กรงเล็บลิงส์มาปราบมันนะมาดูซิว่าเราจะสู้มันได้ไหมโอ้โห โอ้โห ง่ายกว่าด่าน โอ้โห เอาดิ เอาดิ รู้จักไหมถ้าขูดแมวสัตว์ แต่ไปยุคต่อไปเราจะใช้กรงเล็บลิงส์ไม่ได้นะครับ เพราะว่าตามที่ผมเคยทำคลิปใน TikTok ไป อาวุธแนวเนี้ย อาวุธบอสหรืออาวุธที่พยายามจะเพิ่มจะว่ายังไงวะ เพิ่มตามเลเวลเนี่ย คุณต้องอัพโดยใช้เพชรอัพเท่านั้นนะครับ คุณไม่สามารถใช้เงินอัพเพื่อให้มันขึ้นจะว่ายังไงขึ้นตามเลเวลไปได้นะ เดี๋ยวรายละเอียดอธิบายไปแล้วใน TikTok ขี้เกียจพูดอีกรอบ โอ้ยเดี๋ยวกูต่อให้มึงนะไอ้ฤาษีโกนหนวดไปสัตว์ เอ้ย เฮ้ยท่านี้ เดี๋ยวโอ้โหแรง ลุกดิ นั่นไอสัตว์ลุกดิ เออ นั่นแหละ อย่าให้มันใช้สัตว์ เอ้ย เดี๋ยวทำไมมึงโหดกว่าลิงว้าวโดน ถ้าไม่ตายสายฟ้าของมันช็อตตาย โอ้โห บอกไว้เลยว่าไอ้หานี่ก็น่ารำคาญไม่แพ้กันนะครับ บอกเลยว่าน่ารำคาญกว่าลิงส์อีก มึงรู้ไหมโอ้ยกลัวอาวุธเพื่อนมึงมาตบมึงนะเนี่ย Hermit Hermit เหรอจ๊ะ Hermit เอาเฮียแม่งไม่โดน แต่โดนระเบิดกูนะ ตู้มยังไงนี่สัตว์เอาไม่เข้าไอสัตว์บุ้งบล็อกได้อีกเหรอโว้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 ใจเย็น เอออย่างนี้หน่อยบอสไม่ค่อยน่าสมศักดิ์ศรีหน่อยไอ้ลิงแม่งกากเกินนะพูดจริงๆเฮ้ยเฮียแม่งชุดเกราะดีนะกู buff ชุดเกราะมาดีเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยลุกดิว้าวตายพร้อมกันไอสัตว์แต่เขาให้ Hermit ชนะเนี่ยนะ โอ้อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ดีแล้วว่ะ แม่งลุกช้าไอ้เหี้ยแม่งช้าดู นี่สัตว์โดนโอ้โหคอมโบระเบิดตุ้มเป็นโกโก้ครันหรือเปล่านี่สัตว์โอ้โหเหี้ยแม่ง ผมบอกก่อนนะว่าผมรอดตายมาจากไอ หมวกกันตายอมตะนี่มาหลายรอบแล้วนะแล้วก็ รอดหลายครั้งเพราะไอระเบิดแล้วก็ท่าสะท้อนของเกาะนะครับผมนะ มา ไอเหี้ยแม่ง Hermit แม่งโหดชิบหาย ยกที่5ยกตัดสินนะครับใครชนะคนนั้นชนะอะไรของกูเนี่ยพูดแล้วนี่โดนท่าเกี่ยวขาโอ้โหล้มไปดิ โอ้โหเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น โว้นี่โดนส้นตีนพิทักษ์โลกนี่กรงเล็บพิทักษ์โลกไอ้แซ่โดนระเบิดวู้ตุ่ม รอได้เลยครับ โว้โว้โว้ปึ๊บเฮ้ยเฮ้ยเอาอีกแล้วท่าหานี่โอ้โหแรงแรงแรง นี่สัตว์ส้นตีนพิทักษ์โลกไปดินี่กรงเล็บ ปึ๊บปึ๊บนี่โดนระเบิดแถมทุ่ม เอ้ยนี่ไอสัตว์เฮ้ยเดี๋ยวมันต้องปิดฉากด้วยมวยไทยเดี๋ยวไอสัตว์ เอ้ยเอา โดนเกาะสะท้อนตายโง่ ไอ้เหี้ยโดนเกาะสะท้อนตายนะผมสำหรับในด้านของ Hermit นั่นเองนะผมนะ ได้เพชร3เพชรนะ ถือว่าเป็น ราคาที่คุ้มค่า มึงมี ความสามารถที่ดี Butcher คือแก๊งของบันไดอะไรวะเนี่ย ในหมู่บ้านช่างแม่งเลยมึงอย่าแถ เอาละตอนนี้ ไปโชว์ไปทำร้ายมันซะ แล้วมึงจะอยู่ข้างกูหรือข้างมันกันแน่นะ You have show มึงได้โชว์ความสุดยอดของมึงมาแล้วนะ ช่างแม่งนะไอเซนเซอาจารย์เนี่ย เยี่ยมฉันรอไม่ไหวแล้วที่จะเห็นนาย ตามหาอะไรเป้าหมายของนายสำเร็จ เพื่อหาพลังใหม่ของนาย นะผมนะ Butcher เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมในทางด้านของ Act 3 Try Abroad ครับคือตรงผมแปลในเรื่องผมอาจจะแปลมั่วไปหน่อยนะ <laughs> ขอด้วยนะ เฮ้ยพวก มึงทำอะไรอยู่ฉันชื่อเบิร์ด นี่ ไม่ต้องมาแถนะผมนะมันแพ้เราแล้ว เติม199 บาทเพื่อซื้ออาวุธของ Hermit ไม่คุ้มครับไม่คุ้ม อ้าวเฮ้ยเฮียชนะทีเดียว โอ้โห เลือกอะไรระหว่างเสือดาวกับ คนหัวปั่น กูเลือกเสือดาวเอ้ย Enemy use magic weapon 8 second stun เหรอ อันนี้เปลี่ยน damage 15% ทุก8อะไรเนี่ยอ่านไม่ออกโอ้ยช่างแม่งเลยเอาเสือดาวเนี่ย นี่เราได้เหรียญเขียวมาแล้วนะครับแล้วก็ได้เพชรด้วย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้กันถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะถ้าชอบคลิปเดี๋ยวแป๊บนึง นะครับผมนะถ้าชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมบอกให้ผมนะเดี๋ยวให้พูดอะไรของกูเนี่ยติดขัดชิบหายนะผมนะถ้าชอบคลิปแนวนี้เดี๋ยวผมจะทำออกมาให้ดูเรื่อยๆนะผมในทางด้านของการตบบอสเดอะซีรีส์นั่นเองนะผมนะไม่เยสัตว์ถ้าขูดหำไม่เยสัตว์ ไม่เยสัตว์นะผมนะ ไปสำหรับคลิปนี้ก็ see you today อย่าลืมไปร้อนในผม เดี๋ยวไหม ชิวมือครับผม คลิปนี้ทำไมกูเลิกลักจังเลยวะ